เนื้องอกมดลูกนะคะ เกิดจากเซลล์ในชั้นกล้ามเนื้อเรียบของมดลูกค่ะ ปัจจุบันเนี่ยยังไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเนื้องอกมดลูกแล้วเนี่ยก็จะไม่ใช่มะเร็งนะคะ ส่วนใหญ่เราจะเจอได้ในวัยเจริญพันธุ์เกือบ 70% เลยค่ะ และมีเพียงแค่ 30% เท่านั้นที่มีอาการของเนื้องอกมดลูกค่ะ นั่นก็แปลว่าเกินครึ่งหนึ่งนะคะไม่มีอาการ ดังนั้นสาวๆคนไหนที่คิดว่าตัวเองปกติหรือไม่มีอาการก็อย่าชะล่าใจไปนะคะ ผู้ป่วยที่มีปัญหาจากตัวเอฟเฟกต์จาก pressure ของตัวก้อน กลุ่มนี้มีแนวโน้มที่จะต้องเข้ารับการผ่าตัด เช่น ก้อนมีขนาดใหญ่ไปกดเบียดทางเดินปัสสาวะ หรือก้อนไปกดเบียดเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร หรือแม้แต่ก้อนที่มีขนาดใหญ่มากๆ ซึ่งอาจจะแยกยากจากเนื้องอกหรือว่ามะเร็งของมดลูกเองก็ตาม หรือแม้แต่ก้อนที่อยู่ในตำแหน่งที่อาจจะทำให้เกิดอาการมาก ถึงแม้จะมีขนาดเล็ก เช่น อยู่ในโพรงมดลูกเป็นต้นสำหรับการผ่าตัดผ่านกล้องเพื่อเข้าไปตัดเนื้องอกนะคะ เมื่อเทียบกับการผ่าตัดแบบเปิดหน้าท้อง ข้อดีก็เหมือนกับการผ่าตัดผ่านกล้องทั่วๆไป ก็คือแผลเล็กนะคะ เพราะนั้นก็เจ็บแผลน้อย ฟื้นตัวเร็วนะคะ การติดเชื้อของแผลก็น้อยนะคะ รวมถึงโอกาสเกิดพังผืดในช่องท้องก็น้อยกว่าค่ะ นั่นก็แปลว่าคนไข้สามารถที่จะกลับไปใช้ชีวิตหรือทำงานได้เร็วขึ้นค่ะ